สวัสดีค่ะ best friend อันนี้ก็เป็นช่วง Ask Me Please ตอนที่คนส่งคำถามเข้ามาแล้วติช่าก็จะตอบ ตอนประกวด The Face Thailand ชอบแคมเปญไหนมากที่สุด ชอบแคมเปญชื่ออะไรนะ Iconic Super Iconic ฉันชอบแคมเปญ Super Iconic เพราะว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเข้าทางและไม่ค่อยเครียด เพราะว่าไม่มีอะไรเหมือนกับเสี่ยงตายขนาดนั้น คือทุกอย่างแบบไปได้ smooth ทุกอย่างไปได้ดี เป็นอะไรที่เข้าทางตัวเองชอบอยู่แล้ว สนุกดีค่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องห่วยมาก ร้องแบบบางทีรู้สึกโอ้ร้องเพราะมากลองอัดเสียงพอฟังแล้วแบบว่า เสียงมันแย่ทำไมตอนร้องมันก็ดีอยู่พออัดเสียงมาเหมือนกับว่าเออเหมือนกับแบบสัตว์คลอดลูกอะไรเงี้ยค่ะไม่โอเคมากเลย ถ้าเพิ่มความสูงได้อยากเพิ่มขึ้นอีกกี่เซนพี่จะว่าสวยเลยนะ ร้อยเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเกิดแบบ perfect แบบ model runway model คือ ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตามหลักความจริงแล้ว ถ้าเกิด you ไม่ work อะ you มาใช้ชีวิตประจำวันอะ เจ็ดสิบสาม สวยนะ ร้อยเจ็ดสิบสาม คำคำไหนที่ฟังแล้วทำให้ติช่ามีกำลังใจมากที่สุด คำคำไหนอ๋อ มันมีหลายคำนะ คือปกติเป็นคนชอบแบบว่าประโยคยาวๆอะแบบพูด tell me tell in my ear say it like เหมือนกับว่าพูดเป็น essay ออกมาเลยอยากฟัง คือฉันเป็นคนที่ชอบ build ติช่ากลัวผีไหมติช่ากลัวผีไหม และถ้าผีมาหลอกจะพูดกับผีว่ายังไง ติช่าจะบอกว่าฉันไม่ค่อยเชื่อ แต่ถ้าเกิดฉันกลัวก็แปลว่าเชื่อไหม มันมันมันเหมือนกับมันมันมันต้องมัน logic นะ เหมือนกับว่า you บอก you ไม่เชื่อ แต่ถ้าเกิด you กลัวบ้างมีการกลัว มันก็ต้องมีการเชื่อส่วนหนึ่งอะคือเหมือนกับว่ามันมีเชื่อส่วนหนึ่งแต่พูดจริงๆฉันไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดผีมาแล้วต้องการจะ conversation จริงๆว่าเออฉันก็ถามว่า มาทำไม ต้องการอะไร ฉันต้องทำอะไรให้เธอไม่หลอกฉัน ทำอะไรผิดหรือเปล่า อยากให้ขอโทษไหม คือเหมือนกับถามเป็นเหตุผลมากกว่าว่าหลอกทำไม คนนิสัยแบบไหนที่ติช่าไม่อยากเข้าใกล้มากที่สุด นิสัยแบบไหนหรอ ไม่ชอบคนที่อิจฉานะ คนที่ไม่ชอบคือคนที่โกงที่ fake คนที่ตั้งใจที่จะ hurt another person ไม่ชอบคนที่ตั้งใจทำร้ายอีกคนหนึ่งแบบทำร้ายเกินไปอะมันมีคนแย่ในโลกนี้บอกเลยนะ มันมีคนแย่มาก แต่มันแล้วแต่ว่าคนแย่ยังไงที่ you ไม่ชอบเออเจอกัน best friend next time.